มาเรื่องแล้วครับพี่น้อง ถ้าอยากรู้ว่าใครตัวจริง ให้ดูที่กระเป๋าตังค์ลูกพี่ใหญ่ครับ ล่าสุดสหรัฐประกาศงบช่วยเหลือออกมาแล้ว ตัวเลขมันฟ้องชัดเจนจนฮุนเซนหน้าชา ไทยรับไปเน้นๆ 3,000 ล้านบาท ในฐานะลูกรักพันธมิตรความมั่นคง ส่วนกัมพูชาได้เศษเงินไปแค่ 1,000 ล้านบาท แถมระบุว่าเอาไปกู้ระเบิดนะ โอ้โห นี่มันคนละเกรดครับ เหมือนหัวหน้าแผนกกับเด็กฝึกงาน สหรัฐแยกเกรดชัดเจนว่าใครคือหุ้นส่วน และใครคือภาระที่ต้องสงเคราะห์ เบื้องลึกของตัวเลขที่น่าเจ็บปวดนี้เป็นยังไง เดี๋ยวคลิปนี้สันติจะมาเล่าให้ฟังครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่าข้อนี้เหมาะคน 4 ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิตสร้างเสม็อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อ2นะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้างเสร็จไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ3นะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100%เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add ไลน์มาได้ที่ @kimpropertylife นะครับหวังจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Property Expert Live ที่จะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ถ้าคุณรักอสังหาเราคือเพื่อนกัน พบกับผมสันติ เป็นพนักงานใหม่ของ Kim Property และเป็นลูกน้องอาจารย์ปุง ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาชวนคุยเรื่องเม็ดเงินที่ไม่ได้มีค่าแค่ตัวเลข แต่มันคือการตบหน้าทางการทูตที่แรงที่สุดในรอบปีครับ พี่น้องครับ ในเวทีโลกเนี่ย การที่มหาอำนาจอย่างสหรัฐจะให้เงินใคร เขาไม่ได้ให้มั่วๆนะครับ ทุกดอลลาร์มันมีนัยยะซ่อนอยู่ ฮุนเซนพยายามสร้างภาพว่ากัมพูชาเป็นประเทศเนื้อหอม ใครๆก็อยากมาลงทุน ใครๆก็อยากมาง้อ แต่ความจริงมันโหดร้ายครับ เมื่อเราไปดูไส้ในของเงินช่วยเหลือล่าสุด มันสะท้อนให้เห็นเลยว่า สหรัฐมองกัมพูชาเป็นแค่ประเทศด้อยพัฒนา ที่ต้องรอรับของบริจาค ในขณะที่มองไทยเป็นเสาหลักของภูมิภาค ความแตกต่างตรงนี้แหละครับ คือสิ่งที่ฮุนเซนพยายามปิดบังไม่ให้คนในชาติรู้ มาดูกันชัดๆครับ ฝั่งซ้ายไทยแลนด์ได้รับ 3,000 ล้านบาท ฝั่งขวากัมพูชา ได้รับไม่ถึง 1,000 ล้านบาท แค่ตัวเลขก็ห่างกัน 3 เท่าแล้วครับ แต่นั่นยังไม่เจ็บเท่าไหร่ครับ ความเจ็บปวดที่แท้จริง มันอยู่ที่วัตถุประสงค์ของเงินครับ ไทยเราได้เงินไปทำอะไร สหรัฐบอกว่าเอาไปอัปเกรดระบบความมั่นคงไซเบอร์นะ เอาไปพัฒนากองทัพให้ทันสมัยนะ นี่คือการติดปีกเสือครับ เขาให้เงินเราเพื่อให้เราเก่งขึ้น แข็งแกร่งขึ้น เพื่อมาเป็นหุ้นส่วนดูแลภูมิภาคนี้ นี่คือการให้เกียรติแบบลูกผู้ชายคุยกันครับ แล้วกัมพูชาล่ะ สหรัฐระบุชัดเจนครับว่า เงินก้อนนี้เอาไปใช้เก็บกู้ระเบิดนะ ฟังดูดีนะครับ มนุษยธรรม แต่แปลไทยเป็นไทยคือ เอาไปเก็บขยะนะหนู เขาให้เงินไปเคลียร์ซากปรักที่ตัวเองทำไว้ในอดีตครับ ไม่ได้ให้ไปพัฒนาอะไรใหม่ ๆ เลย มันเหมือนเราจ้างคนมาตัดหญ้าหน้าบ้านเรา เพราะกลัวงูจะเลื้อยเข้าบ้านเรา ไม่ได้จ้างมาเป็นหุ้นส่วนธุรกิจครับ
ลึกลงไปในรายละเอียด วิธีการจ่ายเงินมันฟ้องครับ เงิน 3,000 ล้านของไทยเป็นการโอนแบบ G2G หรือรัฐบาลสู่รัฐบาล แสดงถึงความไว้เนื้อเชื่อใจ แต่เงินของกัมพูชา สหรัฐระบุเลยว่าจ่ายผ่าน NGO และภาคประชาสังคม แปลว่าอะไรครับ แปลว่าสหรัฐไม่ไว้ใจรัฐบาลฮุนเซนแม้แต่ดอลลาร์เดียว กลัวเอาไปอม กลัวเอาไปซื้อรถถัง เลยต้องจ่ายผ่านคนกลางให้ไปทำงานแทน นี่คือการตบหน้าฉาดใหญ่ว่า คุณไม่มีเครดิตทางการเงินในสายตามหาอำนาจครับ สันติขอขยายคำว่า invest คือลงทุนกับ charity คือทำทานครับ เงินที่ให้ไทยคือการลงทุนครับ สหรัฐมองว่าไทยมีศักยภาพ ลงทุนไปแล้วได้ผลตอบแทนคืนมาในรูปของความมั่นคง แต่เงินที่ให้กัมพูชาคือการทำทานครับ เขาให้เพราะเวทนา ให้เพราะกลัวชาวบ้านจะเดินเหยียบระเบิดตาย มันคือเงินสงเคราะห์ผู้ยากไร้ครับ ฮุนเซนที่ชอบคุยว่าประเทศเจริญแล้ว เจอแบบนี้เข้าไป หน้าชาไหมครับ ศักดิ์ศรีผู้นำหายวับไปกับตา กลายเป็นขอทานในชุดสูทที่ยืนแบมือขอเศษเงินทอนจากมหาอำนาจครับ เปรียบเทียบสิ่งที่ได้ครับ เงินไทยเอาไปทำ Cyber Security และ Modernization นี่คือเรื่องของโลกอนาคต เรื่องของ AI เรื่องของเทคโนโลยีอวกาศ แต่เงินกัมพูชาเอาไปกู้ระเบิด นี่คือเรื่องของอดีตเมื่อ 40 ปีที่แล้ว มันสะท้อนภาพลักษณ์ว่าไทยกำลังก้าวไปสู่ยุค Star Wars แต่กัมพูชายังติดอยู่ในยุคสงครามเย็น ยังต้องมานั่งขุดหาเศษเหล็กสนิมเขรอะอยู่เลย นี่คือ time gap หรือช่องว่างของเวลาที่ห่างกันหลายทศวรรษครับ และที่แสบกว่านั้นคือ สหรัฐไม่ได้โอนเงินเข้าบัญชีรัฐบาลฮุนเซนโดยตรงนะครับ กลัวโดนอม เขาโอนผ่าน NGO ผ่านหน่วยงานสากล ให้ไปจัดการหน้างานเองเลย แปลว่าอะไร แปลว่าเขาไม่ไว้ใจฮุนเซนแม้แต่นิดเดียวครับ รู้ไส้รู้พุงว่าถ้าให้เงินสดไป คงเอาไปซื้อนาฬิกาหรูใส่กันหมดทำไมยอดเงินและวิธีการให้ถึงต่างกันขนาดนี้ เพราะสหรัฐตาสว่างแล้วครับ เขารู้ว่ากัมพูชาภายใต้ระบอบฮุนเซน คือแหล่งฟอกเงินและลังโจร ขืนให้เงินสนับสนุนไป ก็เหมือนเอาเนื้อไปป้อนจระเข้เขาเลยเลือกที่จะให้แค่พอประทังชีวิต ไม่ให้ตายแต่ไม่ให้โต ส่วนไทยถึงเรามีนโยบายเป็นกลาง หรือเถียงกันบ้าง แต่สหรัฐรู้ดีครับว่าไทยคือของจริง เรามีระบบเศรษฐกิจที่แข็งแกร่ง มีกองทัพที่มีวินัย เราคือ strategic partner หรือพันธมิตรทางยุทธศาสตร์ที่ขาดไม่ได้ ถ้าจะถ่วงดุลจีนในภูมิภาคนี้ ยังไงก็ต้องพึ่งไทยครับ กัมพูชาเป็นได้แค่ตัวประกอบฉาก ที่มีบทพูดแค่ขอบคุณครับนาย ฮุนเซนเคยคิดว่า ถ้าฉันไปสบจีน เดี๋ยวอเมริกาจะหึงแล้วรีบเอาเงินมาง้อ ผิดคาดครับ อเมริกาเขาอ่านเกมขาด เขาเห็นกัมพูชาเป็นจังหวัดหนึ่งของจีนไปแล้ว เขาเลยเลิกให้ความสำคัญทางยุทธศาสตร์ มองเป็นแค่พื้นที่กันชนที่ต้องสงเคราะห์ตามมนุษยธรรมเท่านั้น ต่างจากไทยที่รักษาสมดุลได้ดี เราเลยยังเป็น strategic hub ที่สหรัฐขาดไม่ได้ การทูตของฮุนเซนที่เทหมดหน้าตักให้จีน วันนี้ผลลัพธ์ออกมาแล้วว่าเจ๊งครับ ได้แค่เศษเงินทอนจากทั้งสองฝั่ง
ในฐานะนักลงทุนอสังหา ผมบอกเลยว่านักลงทุนระดับโลกเขาดู US Budget เป็นดัชนีชี้วัดความเสี่ยงครับ ถ้าอเมริกายังไม่กล้าให้เงินรัฐบาลกัมพูชาบริหาร แล้ว Tesla Google หรือ Microsoft ที่ไหนจะกล้าไปลง ไม่มีทางครับ เงินทุน FDI คือ Foreign Direct Investment คุณภาพสูง จะไหลมาที่ไทย เพราะอเมริกาการันตีความเชื่อมั่นให้แล้ว ส่วนกัมพูชาก็จะได้แต่ทุนสีเทา ทุนพนันต่อไป วนเวียนอยู่ในอ่างความจนไม่จบสิ้น ลองจินตนาการนะครับฮุนเซนแต่งตัวเต็มยศ ติดเหรียญตราเต็มอก เดินเข้าไปในทำเนียบขาว แต่กลับเดินออกมาพร้อมกับถุงยังชีพและไม้กวาด พร้อมคำสั่งว่าไปเก็บกวาดบ้านให้เรียบร้อยนะ ในขณะที่ผู้นำไทยเดินเข้าไปจับมือแบบเท่าเทียม แล้วออกมาพร้อมสัญญาซื้อขายอาวุธและเทคโนโลยี ภาพนี้แหละครับ คือความจริงที่เจ็บปวดของคนกัมพูชา ประชาชนกัมพูชาที่เห็นข่าวนี้เขาจะรู้สึกยังไง อ้าว ไหนบอกว่าเรายิ่งใหญ่ ทำไมโลกปฏิบัติกับเราเหมือนขอทาน ความเชื่อมั่นมันพังทลายครับ และเมื่อคนเริ่มตั้งคำถาม บัลลังก์เผด็จการก็เริ่มสั่นคลอน เรื่องนี้เจ็บลึกไปถึงชนชั้นนำกัมพูชาครับ พวกลูกท่านหลานเธอที่ส่งลูกไปเรียนอเมริกา ไปซื้อบ้านที่แคลิฟอร์เนีย พอเห็นงบประมาณออกมาแบบนี้ เขารู้สึกเลยครับว่าตัวเองเป็นพลเมืองชั้นสองในสายตาฝรั่ง ต่อให้รวยล้นฟ้าจากการโกงกินในประเทศ แต่พอออกไปเวทีโลก เขามองคุณเป็นแค่ภาระที่ต้องโยนเศษเงินให้ ความอับอายตรงนี้แหละครับ ที่จะทำให้คนรวยๆในพนมเปญเริ่มตั้งคำถามว่าฮุนเซนพาเรามาถึงจุดตกต่ำขนาดนี้ได้ยังไง สำหรับคนไทยเราดูข่าวนี้แล้วยิ้มมุมปากได้เลยครับ เราไม่ต้องไปอวดเก่งแข่งกับใคร ผลงานมันพิสูจน์ตัวเองครับ ว่าเรายืนอยู่ในจุดที่สูงกว่า และโลกก็มองเห็นค่าของเรา ภูมิใจครับ
สรุปสถานการณ์วันนี้นะครับ ไทยเดินหน้าด้วยเกียรติยศ แต่กัมพูชาเดินตามหลังด้วยความอดสูครับ เงิน 3,000 ล้านนี้คือหลักประกันว่าไทยชนะขาดทั้งในสนามรบและสนามการค้า ฮุนเซนเตรียมตัวล้มละลายทางเครดิตได้เลยครับ เพราะแม้แต่สหรัฐยังเมินหน้าหนี งานนี้ตัวใครตัวมันครับ สุดท้ายนี้เงินทองของนอกกาย แต่เกียรติภูมิของชาติสำคัญที่สุด ไทยเรารักษาไว้ได้ดีเยี่ยมครับ ขอบคุณครับ สรุป 4 ประเด็นสำคัญครับ 1. เงินคนละเกรด สหรัฐให้เงินไทย 3,000 ล้านบาท ในขณะที่ให้กัมพูชาแค่ 1,000 ล้านบาท สะท้อนสถานะที่ต่างกัน 2. ลงทุน versus ทำทาน เงินไทยเพื่อพัฒนากองทัพ แต่เงินกัมพูชาเพื่อกู้ระเบิด 3. สหรัฐตาสว่าง อเมริกาไม่ไว้ใจฮุนเซน จึงไม่ให้เงินก้อนใหญ่ และจ่ายผ่าน NGO แทน 4. จุดจบขอทาน สถานะในเวทีโลกของกัมพูชาตกต่ำถึงขีดสุด เป็นเพียงภาระของสังคมโลกไม่ใช่หุ้นส่วน ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม ส่วนใครสนใจเรียนลงทุนอสังหา แอดมาที่ Line @kimpropertylife ใครมาจากคลิปนี้แคปหน้าจอตอนนี้ให้แอดมิน แล้วขอส่วนลดพิเศษได้เลย สุดท้ายนี้ขอจากไปด้วยคำว่า ถือได้นานกว่าก็รวยก่อน สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน 4 ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้างเสม็อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อ2นะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้างเสร็จไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ3นะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100%เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ที่ @kimpropertylife นะครับหวังจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ